เอาเลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม
ไหนขอดูดิ
วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ kaitun channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นโกโกวาครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ ป้าเดีย แชนแนลนะครับ แล้วก็บ้านเลโก้แสนสุขนะ โอเคครับ นี่เลยนะครับ ช่องอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาเล่นอะไรบอกหน่อย
เกมไอ
เล่นอะไรเล่นอะไร
เกมออกหวาน
ใช่ใช่ไหมพวกเรา เย้โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายกันเลยพวกเรา
จบแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับผมเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่นะ ตอนพอเราก็ต้องใช้ปืนนะครับผม ใช้ปืนยิงพวกที่กลับไปกลับไปจะมาทำไม อุ้ยน้องหมาน่ารักนะครับทุกคน มันไม่กัดหรอก ไปมาตาไป ไป มา จะเริ่มแล้วนะ กลับ อะไรนะโกโกวาโกซีเซียนเฟอร์ดิดา โกโกวาโกซีเซียนเฟอร์ดิดา หันดีกว่าโกโกวาโกซีเซียนเฟอร์ดิดา ไอเดียตายครับ โกโกวาโกซีเซียนเฟอ อาผมมาพอดีเลยครับทุกคน เอ้ยเดี๋ยวเราไปชวนอาเล่นกันไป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  เฮ้ยอามาแล้วอามาแล้วไปมาตาดารินไปบอกอาอ้ำดิ
นี่กับป๊าใช่ไหม
ว่าเล่นโกโกวากันไหม พี่ไข่ตุ๋นถ่ายคลิปอยู่ โอเค มาพร้อมเราก็จะใช้ปืนนี้นะครับยิงคนที่แพ้นะครับผมนี่ นี่นะครับทุกคน เล่นไหม เล่นไหม เออไปก็กลับไป กลับไปที่เดิมเลย พี่อาร์มกลับไป เล็ก ตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายกันมากเลยใช่ปะนะ ดูดิ อะไรนะ โอเค มา โกโกวาโกซีเซียนเฟดิดา โกโกวาโกซีเซียนเฟดิดา ไอเดียตายครับ นี่นะครับ เหลือใครบ้างตอนนี้นะครับ ตายไปแล้วหนึ่งคนคือไอเดียนะคะแล้วก็เหลือกัตเหลือบาตา เหลือดาริน เหลือพี่อามครับผม โกโกวาโกซีเซียนเฟดิดา ดารินตายครับ พูดเล่น เหลือแต่พี่อาร์มครับตอนนี้ พี่อาร์มบ้านเลโก้แสนสุขชนะครับ ไอเดียมาเลยครับผม มา นี่ปืน
โอเคไปแล้วบาย
เอากล้องต่ำลงหน่อยนะ
เอ้ย ดูเหยียบหัวเธอนะเหยียบหัวการ์ดไปเลย
โอเคปะ มาแล้วพวกเรา
เหยียบหัว
นี่นะครับ
ดูเหยียบหัวที่ใคร
นี่ตอนนี้เหลือ
ผมก็ขยับพวกจะเอาไปปู
ไป
ขยับพวกโอ้โห
เอ้ย มาตาดารินตาย
เฮ้ยแล้วแต่มันขึ้นเข้ามาเปล่า
ใครตุนใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ พี่อามตาย ใครตุนตาย ตอนนี้ผมตายแล้วนะครับทุกคน โอ้ย นี่นะพี่อามบ้านเลโก้แสนสุขครับ นี่ นี่นะครับ
ตูน
ฮะ
ไอ้สาวคนนี้เป็น
เอ๊ะ
มันยังไม่เป็นเลยไง
มาตาดารินกัดไป
อ่ะเรียกไปเร็ว
มา อามเฮ้ย เฮ้ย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  บาได้บอก ตอนนี้นะครับ ลุงอิ่มกลับเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยยัง
ตอนเราจะเหยียบมัน
พักแป๊บ
ในบ้านรก
ยัง
กลับป่ะ
ไปแล้วครับทุกคน ตอนนี้เด็กๆก็ดูดิครับทุกคนเละตุ้มไปอะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อ่ะ
พร้อมแล้ว เอาเลย เอาเลย
อ้าว
ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ชึบชึบชึบเราจะมาหลบอานก่อนนะครับ <laughs> เนี่ย ฮะ
สองคนนี้ไม่ไปกับเดีย
เออ
เดี๋ยวไปกับเดีย
ตอนนี้นะครับพี่อาร์มบ้านเลโก้แสนสุขแล้วก็พี่เดีย ป้าเดีย แชนแนลนะครับเป็นนะครับ นี่ก็กัดนะครับกัดไม่มี YouTube นะครับ ฝากไปติดตาม Instagram ด้วยนะครับณปกรณ์ มณีนวลครับผม
ไปกับสองคนเร็ว
ไป อ้าว ล่าสุดน้องกัดไปแล้วครับ
เอากินเร็วๆลาลินก็กินด้วย
นี่ครับทุกคนครับผมขอกินน้ำก่อนนะครับผม นี่ครับน้องผมยกล้อเป็นที่เรียบร้อยฮะ เฮ้ย ประเดี๋ยวตดแตก <laughs> พี่เดียช่องป้าเดีย แชนแนลล่าสุดโดนถ่ายตูดเป็นที่เรียบร้อยฮะ
ไปเร็ว
ไปไอเดีย ไปอาร์ม
ไม่อยู่กับยาอย่ากับยา เฮ้ยตูน ตูน ตูน
เออ
โอ้ก็
มาตาตายมาตาตาย นั่งเลยมาตาเฮ้ยกัดยังไม่ตาย อ่ะว่าแล้ว ดารินตายเถอะ
ไม่เอาให้อยู่
ดารินขี้โกงว่ะพี่อาม
เอาแต่
ช่างมัน
ยานไปไหม
ไม่เอา เอ้า กูตายโอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายคนด้านหลังกันเลยครับ เอ้ยไม่ชัดว่ะ
ตายหมดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า ตายหมดเลยนะฮะเหนื่อยไหม
สามคนเป็นอะไรก็ได้
มาตาเหนื่อยไหมเอ้ยดารินเหนื่อยไหม
อ่า
การ์ดเหนื่อยไหม พี่แอมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
ไอเดียเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เร็วๆสามคนไปสินั่นน่ะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ กัดกับเบียร์เป็นเอ้ยเดี๋ยวข้าตุนเป็นคนถ่ายคลิปดีกว่าวะ เดี๋ยวผมจะเป็นผู้คุมนะครับ เอาปืนมา ปืน เอาปืนมา ไม่เดี๋ยวพี่จะเป็นผู้คุมเอามา
ก็แหละ
เอาตัวเล่นด้วยเร็ว
เฮ้ยใครตุนจะเป็นคนถ่ายคลิป
ไม่เอาคนเล่นมันน้อย สองคนนี่นะ
เออว่ะ เอ้ยงั้นกลับไปคนหนึ่งเดี๋ยวไปแนงเดี๋ยวไปแนงกลับไป
เลือดออกเลย
กลับไปเดี๋ยวไปแนงไป
นี่มันเลือด
เออเห็นแล้วไปกลับไป กลับไป นะฮะ เอ้ยขอเยี่ยมหนึ่ง โอ้ปวดเยี่ยวตลอด นี่นะครับเดินมาบนที่เรียบร้อย
ยายหนูฉี่ตรงนี้
ดื้อนะเราเนี่ยมาตา โอเคครับตอนนี้นะครับเรานะครับ ก็ฉี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เด็กสามคนนี้แอบมาดูนะฮะไป มาเอาเลยพร้อม ขโดน ไปเลยอาม อะไรนะถอยไปถอยไปให้สุด โกโกวาโกซีเซียนเวดีดา โกโกวาโก ซีเซียนเวดีดา โกโกวาโกซีเซียนเวดีดา มาตาตาย มาตาตายแล้ว โกโกวาโกซีเซียนเวดีดา เอา มาตาตายแล้วมาตาตายแล้วก็อยู่นิ่งๆเลย โกโกวาโกซีเซียนเวดีดา โกโกวาโกซีเซียนเวดีดา ดารินตาย เหลือแต่พี่อาร์มครับพี่อาร์มบ้านเลโก้แสนสุขไปไหนแล้ว
อยู่นู่นอย่าไปใส่นู้น
โกโกวาโกซีเซียนเฟดีดา เดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อน
โกโก วา
เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอ่ะอยู่นี่อยู่นี่ไปเฮ้ยจะมาทำไม
ไปไปตุ
มานี่ กัดกัด แผนเราเสียนะครับเราจะไปแอบดู
โดนยิงนะ
เอ๊ะเดี๋ยว รถบ้านไหนวะ ดูดิ
รถมารถมา
รถใครวะรถใครวะ มาพวกเรามารวมตัวกันตรงนี้
ดีๆไปไหนนะ
ดีๆอยู่ในบ้าน มั้ง
รอรถก่อน
เออว่ะ มาทำไมตอนนี้
ปืนโหผมจะยิงหัว
เดี๋ยวจะยิงหัวป้าเดียเป็นคน
อย่า
แรกเลย
ตายดิจ๊ะ
นี่
ไป
ไป มาตาดารินกัดคนพูด นี่นะครับตอนนี้ก็รวมตัวกินกับข้าวกันอยู่นะ ไฟเขียวจัด โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปแกล้งปั่นจักรยานดีไหม แกล้งปั่นจักรยานสองคันนี้นะครับ ไปเลย ไปเลยไปเลย มาตาดารินกัดไปเลย พูดเลยไปพูดเลย เอาเลย แล้วไม่ต้องเฮ้ยอะไรแล้วไปไปไป ไป ไปพูดพี่อาร์มมาเร็วพี่อาร์ม
ใครเป็น
มาตาดารินกัด เมื่อยนะฮะ
ไปกินน้ำ
ฮะ
อย่าเพิ่ง ใกล้จะหมดแล้ว ตายครับ ตายแล้ว เมื่อกี้ขยับนะครับ
มาเดี๋ยวไปแดง เหนื่อยอยู่ ให้พักให้พักให้พัก ให้พัก นี่นะ ชุลมุนวุ่นวายกันเลย วันนี้ ในอนาคตคนกีตาร์อาจจะมานะฮะ ดมกาวได้ไหม ดีดไปสักดอก
น้องเวียกลับบ้านแล้ว
ฮะเวียไปไหน กลับบ้านที่ไหน
กลับบ้านบ้าน
ไกลปะ ไกลไหม
ไกล
ที่ไหนอ่ะ
บ้าน
ไอ้เหี้ย ใครบ่นไอสัตว์วะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีใครพูดคำหยาบ ใครอีกคนนึงอ่ะ ผมไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับไปเลยครับโอเคครับ ใครพูดคำหยาบเมื่อกี้ ใครพูดคำหยาบ ใครพูดคำหยาบ
โฟกัส
และใครอีกคนนึงอ่ะ นะครับ แดก คลิปนี้อาจจะยาวนานมาก ผมว่าจะไปถ่ายที่สนามแต่ไม่มีใครไปอ่ะทุกคน ไม่มีใครไปสนามเลยน่ะพี่อามไปไหม ไอเดียไปไหม
ไม่
เนี่ยทุกคน มาตาดารินก็ไม่ไปนะครับแล้วก็ออกัสนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดูรถตรงนู้นกันนะฮะ ชิบชิบชิบอุ้ยไลน์แมน
โรตีเปล่า
ครับตอนนี้นะครับผมนะครับ ก็ได้ทำการ มาเดินเล่นหน้าปากซอยนะ แต่เราอยากจะนอนนะ ผมขอเอากล้องต่ำเตี้ยลงนะครับเพราะว่าผมเหนื่อย แต่ผมจะไม่ปล่อยเลยนะ ถ้าปล่อยมันก็ลงไปแบบนั้นเลย เอากล้องต่ำไม่สุดยันเข่าเลย ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา ประมาณ 1:57 น.นะครับจะ2 ทุ่มแล้ว ซึ่งบอกเลย มากูกลัว ผมเอ้ย ก่อนดูจิ้งจกนะฮะ เฮ้ย อยากให้ถ่ายอยากถ่ายตาจิ้งจกว่ะในตาจิ้งจกมันมีชื่ออะไรบ้างไม่รู้ อุ้ยเผื่อพูดหยาบ อุ้ย ตบโดนลิ้นตัวเอง ผมจะเอากล้องไว้ตรง เท้าผมเลยนะ ไม่ไว้ตรงเข่าแล้ว ไม่ได้เรื่อง เฮ้ยกูต้องก้มหลังเลยเหรอ ประมาณนี้แล้วกันนะไปไหนไปไหน ทิ้งอะไรพี่อาม ทิ้งอะไรเฮ้ย เงียบๆไปดิอะไรอ่ะอะไร
เพราะว่าปลา
ปลาเหรอ นะ ถ่ายปลาหน่อยถ่ายปลาหน่อยหลบหลบจะถ่ายปลา หลบ
แม่
เอามือออก เอามือออกพี่จะถ่ายปลา นี่นะครับปลา
หลบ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 
นี่ พี่อาร์มจะ เทบริจาคแล้วเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาน้องปลา น้องปลา
นะ
โอ๊ย
เป็นไรเนี่ย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังไม่เอาไม่เอา ใจเย็นๆบ้างก็ได้ เอ้ยไม่มีผีไม่มีผีเอ้ยอย่าเพิ่งดิ
ไม่ใช่จะไว้ตรงโน้นที่เดิม
ปลาใครวะ
นี่มันไม่ใช่บ้านคุณขจูนว่า
ปลาไม่อยู่แล้วเอ้ย
แป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ภาพไม่ชัดเลยนะคะ
เฮ้ยถอดหน้าเลยวะ
ทิ้งขยะดีกว่า
อ้าว น้องปลา รู้สึกว่าน้องปลา เทหาพ่อมึงไอ้อาม
ไม่มี
เทไปทำเชี่ยอะไรวะหายเลย น้องปลาหายว่ะ
เย้อยู่มัน
กูปล่อยน็อต เอ้ยน้องปลาอยู่นู่นนะ เฮ้ยจะหมดเวลาได้ยังนี่ น้องปลาไปแล้วนะครับหนึ่งตัว
ขอตั้งอยู่
ไปไหนอะ
ไปนรกมั้ง
ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาปลาไปเลี้ยงเอาปลาไปเลี้ยง
จะบีบปลา
เอาปลาไปเลี้ยงเอาปลาไปเลี้ยง
มันตายนั่นน่ะ
ขอ เบาได้เบาเด้อน้องปลา นี่นะครับน้องปลาได้ไปอยู่ที่เราจนได้ เอาอีกตัวมาเลี้ยงเลยดีไหม เฮ้ย เดี๋ยวตายยกแพ็คเลย
กัน ว่าพี่อาร์มจะเอาใครเอาปลาไปทิ้ง
มาพอเรามาพอกับการเล่นมาเดี๋ยวเรามาลาคุณผู้ชมกันก่อน มาเร็ว โอเคครับวันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีก่อนเร็วไอเดีย
ของอาร์มอยู่ในบ้าน
สวัสดีก่อนเลยบ๊ายบายก็ได้บ๊ายบายก็ได้ พี่อาร์มบ๊ายบายก่อนเร็ว
คลิปใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เล่นกันต้อง
<laughs> เล่นดันเล่นจิ
อันนี้ของใครเธอไปเก็บนะเธอไป
ดารินบอกมือบ๊ายบายเร็วดาริน ดาริน
โยนไปนู่นแล้ว
ดาริน บ๊ายบายเร็วดาริน ดาริน
บ๊ายบาย
กัด กัดกลับบ้านพอดีเลยนะครับทุกคน โอเคครับวันนี้ก็หมดเวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย